บทสวดบังละสุตังอสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมังคะมุตตานังปฏิตรูปะเทสวาโสจะปุกเพจะกาตาปุล ยะตาอตตสัมมะอตตสัมมาปะนิทิจะเอตัมมังคะระมุตตมังพาหุสัจจันตะสิปันจะวินยโยจะสุสิกขีโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคณรมุตตะมัง มาตาปิตุอุปฏัฏฐานังปุตตาทารัสัตทารัสสะสังสังฆะโหะนากุลาจะกรรมันตาเอตัมมังขะมุตตมังทานันจะธรรมะจาริยาจะยาตะกานันจะสังฆะโหะนาวัชานิ กรรมานิเอตัมมังคารมุตตมังอานตีวิรตีป่าป่ามัชฌปานาจะสันชะโมอัปะมาโทจะทำมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะ สันตุถีจะกะตันยุตากาเลนะธรรมะสาวนังเอตัมมังคารมุตตมังขันตีจะโสวะจันสตาสะมานาน,นจะทัศนังกาเลนะ ธรรมะสาขัดฉาอตาิตามังคารมุตตมังตัปโจจะพรหม,มะจาริยันจะหาดิยะสัจจานะทัตสนังนิพพานะสัจฉิจิริยาจะอติตามังคารมุตตะมังพุทตพุทธัสสะพุทธัสสะ โลกะธรรมเมหิจิตตังยัสัตนะกรรมปติอาโสกังวิระชังเขมังเอตามังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทถะมาปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัดฉันติ ตันเตสังมังฆลมุตตะมันติบทสวดละตานะปริตจังกิติวิตังอิทวาหมูรังวาสักเคสุวายังละตนังปณีตังนูสมังอติ ตถาคตณะยิธรรมปิพุทเทรตนังปณีตังอิเตณะสัจเณะสุวัติโหตุขายังวิราคังอมตังปณีตังยะทัตชะคาสักกายามุนีสหาสามาโหตุสมาโหสมาหิโตณติณะ ธรรมนะสมาธิกิจจิอิธรรมปิธรรมมราตนังปณีตังเอเตนะสัจจนะสุวัตติโหนตุยัมพุทธเศโถปริวันณยีสุจริงสมาธิมานันตะรีกัน ชมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอีตัมปิธรรมเมราตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติสุวัตถิโหนตุเยปุคลาอัฏฐะสตังปสัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทัาขีนนิท้าขีเนยยาสุขาตัดสะสาวากาเอเตสุทินานิมหับพาลานิอิธรรมปิสังเครัะตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุป,ปะยุตตามนาสา ทัพเฮนะทัพเฮนะนิกามิเนนิกามิโนโคตะนาสาสะนัมหิเตปฏิปตาอา,อามะตังวิไควิไคยหะลัทธามุธานิพุติงพุชามานา อิร,รัมปิสังเครัตะนังพระนีตังเอเตินะสัจเจนะสุวัตทีโหนตุขีนังปูรานังณวังนตถิสัมภะวังวิรัตตะจิตตายะติเกพระวัสมิงเตขีนะพีชาอาวีรุตหิฉันทา นิพันติท,ทีรายะถายมปะทีโปอีทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตณนะสัจเจนะสุวัติโหตุบทสวดธรรมบทสหัสสหัสสวรรค์ อตาเหวะชิตังเสยโยยาจายังอิตราปรชาอตตะทันตัสสะโปสัทธะโปสัสนิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทวะเนวะเท,วะวะทโวนะกันทัพโภณมาโรสหะพรม,มุนาชิตังอาปะชิตัง กายราตถาลูปสะชนตุโนบทสวดเกสะพุทธสูตรบทสวดเกสะพุทธสูตรภาสิตามิงภาสิตมิทงังเตนะพระขวตาชานตาปัสตาอะรหตา สัมมาสัมพุธทธีนะเอิะตุมหาเมเีอิะตุมหามาอนุสะเวนามาปารัมมาประรายยะมาอิติกิลายะมาปิตะกะสัมปะธานีนามาตะกะเหตุมานยัคะ เฮนมาอากาละปะลวิวิตักเกนมาทิธินิชานักขันติยามาภัพปปะภัพพระรูปะตายามาสามโนโนครุทยายะทาตุมเมห อัตนาวะชาเนยยะทะอิเมธรรมาอากุสะอากุสาราอิเมธรรมาสาวัชชาอิเมธรรมาวินโยขระหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธิน,นาอะหิตายะ ทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐุเมเหปะปะชะเหยเหยยะถาเหยยาถายะถาตุมเหอัตตะนาวชาเนยยาถาอิเมธรรมากุสาลาอิเมธรรมาอนาวัตชา อิเมธรรม,มาวินยูปะสันถาอิเมธรรม,มาสามัตตาสัมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐะตุเมเหอุปะสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ บทสวดอุปะเนยยสูตรอุปะนียติชีวิตะมัปปะมายุงชาลูปะนีตัดสะนสันติตานาเอตังพยังมาเนีเปขฆามโนปุญญานิกะยิราฐะสุขาวะหานิอุปะนียติ ชีวิตะมัปปมายังชารูปะนีตัสสะนาสันติตานาอีตังพระยังมรลณีเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยทะกาเยเณสังยโมูวาจายะอุทะจตัสสาตังตัสสะ ปีตัสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปากะโลติปุญยังธรมโมหะเวลักขติธรมมาจาริงธรมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติอีสานิสังโศธรมเมสุจินเนนะทุกขาติงคัจฉาติ ธรรมจารีสเพสังขาราอนิจจติยะธาปัญญายะปัสสติอัถา,านิพพินทติทุกเขเอิสะมะโคมิทุติยาสเพสังขาราท,ทุกขาติยะธาปัญญาสะปัสสติ อานะนิพินทตัติทุกเขเอสะมะโขวิสุทธิยาสัเพธรรมาอนัตตาตยะธาปัญญายะปัสสติอัตนนิพินทตัติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา